โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ใน episode สามกันแล้วสำหรับ Minecraft ซีรีส์ของเรานะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการเอ่อ expanding บ้านของเรา ขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะ
ถึงแม้ว่าตอนตัวอย่างผมจะบอกว่าเป็นปราการก็เหอะ
เดี๋ยว
เมื่อวานก็ปัญหาหนักกันเลยทีเดียว ไม่ใช่หมายถึงคลิปที่แล้ว เออ ปัญหาหนักกันเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ เจอหลายอย่างครับผมนะ
เนื่องจากคลิปนานูเปอร์มัน แหลกมาก
มันติด
คือคือคลิปกู
และแต่โคตรพ่อ
ใช่ประมาณว่า frame rate มันพังคือ
ใช่
ดู
เฟรมเรทกิงกระบง
วันนี้ จะต้องคิดก่อนว่ากูจะทำอะไร
แล้ว
อืม
แม้มันจะแหลกๆหน่อยก็เถอะนะ
แต่ก็ช่างมันเถอะครับ
อย่างนี้สิดี
อ้าว เอฮัลโหล
อ๋อ
หลุดได้เลยวะ
หลุดไปแล้วครับไอ้เหี้ย
โอ้ไม่นะโอ้มาละ
โอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะครับ
ไฟดับใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
นั่นก็คือ
อะไร
ฟ้าผ่าไอ้สัตว์
โอ้
ไอ้เหี้ย
อย่าง
ผ่าใกล้บ้านเลยไอ้เหี้ย
แล้วจะติดเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ได้ละเข้าไม่ได้ละอัดอัดไปเลยอัดไปเลย
ตัดอ่ะฮะ
เออ
ให้กูตัดตอนนี้เลย
อัดอัดต่อเลยอัดต่อเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้เลย
เออ
เสียงแม่งเอียเลียชิบหายเลยเฮียฮะจะเอามาครับเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะ
เราจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีวะ
พี่ซีดน่าเสียดายจริงๆนะฮะที่ให้ เอ ของเราประสบปัญหาอัศนียบาทไอ้เหี้ยกูว่าต้องทำงานตากฝนอีกแล้วเอาละเออเออกูรู้ละกูจะทำยังไงกับใบไม้ที่เหลือเอามาตกแต่งภายในนะฮะโอเคเดี๋ยวบล็อกมันอยู่ด้านบน ให้มันโล่งม มาสิ มาเร็ว นั่นแหละ
ถ้ากูเผาต้นไม้จะเกิดอะไรขึ้นวะ
ฮะ
เผาต้นไม้ต้นนี้ทิ้ง
ต้นไหนมันเป็นต้นอะไร
ต้นโอ๊ก
ต้นโอ๊กไม่ไม่ต้องเผาเดี๋ยวกูเผาละ
เอ่อ แต่กูเผาไปแล้ว
ชิบหาย อืมแต่เก็บต้นกล้าไว้นะเดี๋ยวเอาไป
โนเห็นกูไหม
พัฒนา เห็นดิ
เห็นใช่ไหม
yes <laughs> ตัดไม้ทำลายป่าไอ้เหี้ยนี่
ไม่ไม่กูจะทำหลังคา แทน
โอเคโอเคเข้าใจอยู่ ใส่เสื้อก็คันไม่ใส่ก็หนาว เอาไงดีชีวิตกูนี่
ทำสลับกันโนเดี๋ยวมันก็หนาวเดี๋ยวมันก็ร้อนเอง
ไอ้เหี้ยแม่งขี้เกียจละ หรือว่า Dark Oak ที่ไอเอในกระเป๋ามันวะ ขอตัดต้นไม้แถวนี้ออก เพราะว่าทำไมเขา ได้ไม้สนมาจากไหนกันเยอะแยะเวลาผมไปดู Let's Play นะ ก็คือเขาปลูกแบบ double สนนี่เอง โอเคละ
ตรง กูอย่างเลยพอจะบอกไม่
อืม รู้สึกว่า ระบบสร้างบ้านตั้งแต่หนึ่งจุดสิบสี่
เมีย ไป
มานี่บ้านสวยขึ้นเยอะเลยอะแม้ใช้ vanilla mod ก็เถอะ
อืม
เอ้ยมีอันหนึ่งศูนย์หก โอเค
ผึ้งนี่มันจะตามเราตลอดเลยใช่ไหมเวลาเราตีมันอะ
เหมือน ฮะ
ผึ้ง
ใช่มันจะตามมึงให้ได้จนกว่ามันจะต่อยมึงได้อะ แล้วมันก็จะตาย ถ้ามันเสียเหล็กไปไป
มึงเอาไปไปเลย
น้ำผึ้งทำอะไรได้บ้างวะ
ก็อยากรู้เหมือนกันซึ่งมันทำเออก็น่ะดิมันทำอะไรได้บ้างก็ยังไม่รู้เลย
มึงเอาขวดไปแล้วก็อะไรนะใส่ น้ำผึ้งก็ได้แดกนะ
อืมอันนั้นรู้แต่
อ๋อมันใช้ฮันนี่บล็อก
มันมีอย่างอื่นไหมล่ะ
มันใช้แค่ทำฮันนี่บล็อกเลย
อืม อืม จริงๆใช้ lectern มันน่าจะสวยกว่าแต่ มึงมี หนังสือไหมอ่ะ
แกเมื่อกี้ มันไม่โกรธใครมาเนี่ย ผมไม่เชื่อมันมันไม่โกรธใครมาเนี่ย เหมือนโมโหใครมา และกูรู้ว่าโมโหใคร
เออต้องอย่างนี้ อืม กำลังยืนอยู่บ้านตัวเอง กูว่ากูเก็บของที่ไม่ใช้มัน เอออย่างเช่นอันนี้ ไล่เก็บหลายอย่างอยู่แหละเฮีย
อืม
กัน
ฮะ
มาช่วยกูหน่อย
ที่ไหน
เจอวิลเลจเจอร์ มันมาแถวบ้านกูเนี่ย นู่น เป็นกลุ่ม
โอ้
พวกกูหมู่เราอะไรเฮีย
เฮ้ย เตรียมประจันบานได้เลย
กูไม่มีโล่แต่กูมีดาบคู่ซึ่งอีกข้างหนึ่งมันใช้ไม่ได้
ยิงมา สุดยอด
เดี๋ยวเราสองลุมหนึ่งเลยทีมเรา มึงติดไลท์โอเมนนะ ก็ถือว่า บ้านของเราก็เสร็จไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
อือฮึ
ตอนนี้ ก็สำหรับ episode นี้ก็เท่านี้เนาะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงจุดนี้นะฮะก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ตามใจทุกท่านเลยนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนถึง episode สามหน้าเบื่อนี้ ก็ ขอ ลาทุกคนและก็มาทุกคนไปกันก่อน กับพวกเรา
Have a good day ครับ
สวัสดีครับ